สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่อ้อยก็ได้เอาคลิปเก่ามารีโพสต์ใหม่เด้อ เพราะว่าพี่อ้อยพยายามจะลงคลิปหลายครั้งต่อหลายคราว มันก็ไปอยู่ในช็อตหมดเลย คลิปช็อตหมดเลยนะคะ เป็นคลิปแนวตั้ง ตอนนี้ก็เลยเหลือคลิปแนวนอนอยู่แค่อันเดียว ก็เลยเอามาทดลองลงเพื่อจะอัปโหลดได้ไหม ลองทดลองดูค่ะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ถ่ายคลิปแนวนอนมา มีแต่คลิปเก่า ก็เลยต้องเอามารีโพสต์ใหม่ เพื่อจะพิสูจน์ว่าเราสามารถลงคลิปในช่อง YouTube ได้ไหม เพราะว่าหลายๆ คลิปที่พี่อ้อยพยายามจะลงคลิปให้ต่อเนื่อง แต่เป็นแนวตั้งมันไหลไปอยู่ที่ช็อต คลิปช็อตหมดเลยนะคะ ถึงทำให้เสียเวลาแล้วก็ไม่สามารถลงได้ ก็เลยต้องเอาคลิปที่พี่อ้อยได้ไปเที่ยวพระธาตุลำปางมาอัพ มารีโพสต์ให้ชมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ นะคะ คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่พี่อ้อยเอามาพิสูจน์ว่ามันสามารถลงในช่อง YouTube ได้อีกไหม หรือว่าเป็นที่ระบบ หรือว่าเป็นที่อะไร พี่อ้อยจะต้องพิสูจน์ดูนะคะ เพราะว่าปกติ YouTube จะต้องเป็นแนวนอน แต่พี่อ้อยหลายครั้งต่อหลายคราวที่พี่อ้อยเอาคลิปแนวตั้งมาลงในช่อง YouTube เพราะว่าลงใน Facebook ด้วย แต่ว่ามันไม่ได้นะคะ ในอาทิตย์นี้ทำไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยต้องเอาแนวนอนนี้มาพิสูจน์ดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ หลายคน เพื่อนใหม่ก็อาจจะยังไม่เคยเห็นภาพที่พี่อ้อยไปเที่ยวเมืองลำปาง พระธาตุลำปางนะคะ แต่เพื่อนเก่าก็อาจจะเคยเห็นผ่านตาบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้คลิปก็ถ่ายไว้นานหลายเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วจนวนมาถึงหน้าหนาวของปีนี้อีกแล้วนะคะ ก็ถ่ายไว้แต่ช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วค่ะ